เที่ยวทะเล พ่อแม่พาลูกไปเที่ยวทะเล ที่ชายทะเลมีคนมากมาย มีต้นมะพร้าวให้ร่มเงา มีลมพัดเย็นสบาย มีปูลมวิ่งไปมา หาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีฟ้า คลื่นซัดหาดทราย ฟองคลื่นสีขาว เด็กเล่นน้ำ เด็กเล่นทราย บางคนขุดทรายหาหอย บางคนเดินเล่น บางคนเล่นเรือ ที่ชายทะเลมีร้านอาหารมากมาย พ่อแม่ลูกชอบไปเที่ยวทะเล